มาดูสาเหตุที่คาเซ่ คาเซ่ฮิตร้อยสิบสอง มันมีอาการสตาร์ทวืด สตาร์ทแบบโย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 บลื่นลื่นลื่นไปเลยนะฮะ นี่มาดูปกติ อันนี้คือชามคลัตช์ ข้างในมันจะมี one way start อยู่เนี่ย อยู่ข้างในนะครับ โดยปกติมันต้องหมุนได้ข้างข้างเดียวก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย สามารถหมุนได้ แต่เมื่อเราหมุน หมุนไปอีกด้านนะครับ มันต้องมันต้องล็อกนะฮะมันต้องล็อกแบบนี้ มันต้องหมุนไปพร้อมกับ คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ เรามาดูกันว่าบางจังหวะ มันจะ นี่บางจังหวะมันจะสามารถหมุนไปตามเข็มนาฬิกาได้นะครับ ปกติมันจะไม่สามารถหมุนไปตามเข็มนาฬิกาได้ มันต้องล็อก แล้วมันต้องฟรีข้างนึงนี่หมุนไปด้านซ้ายมันต้องฟรีเป็นอิสระแบบนี้ เมื่อหมุนไปด้านขวาก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา ทั้งชุดชามคลัตช์แล้วก็ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงมันต้องหมุนไปพร้อมกันปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เรามาดูกันบางจังหวะเนี่ยมันมันจะหมุนได้เฉพาะ นี่นี่เห็นไหม บางจังหวะมันสามารถเอ่อชามคลัตช์เนี่ยมันสามารถหมุนไป ตามเข็มนาฬิกาได้ โดยมันจะไม่เกาะกับชุดคลัตช์ เดี๋ยวผมจะโยกเนี่ยบางจังหวะนี่นะฮะ ดูนะครับ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา คลัตช์แรงเหวี่ยงไม่หมุนด้วย นี่ มันสามารถหมุนตามเข็มนาฬิกาได้ แต่คลัตช์แรงเหวี่ยงมันไม่หมุนตามนะครับ อาการนี้แหละนะฮะที่ทำให้ เราสตาร์ทวืดนะครับ นี่ มันจะเป็นบางจังหวะนะฮะ บางจังหวะมันเกาะมันก็เกาะ บางจังหวะมัน มันลื่นมันก็ลื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะอีกครั้งนะฮะ นี่ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา มันสามารถหมุนได้บางจังหวะเนี่ย นั่นแสดงว่าเวลาเราสตาร์ท มันจะมีบางจังหวะที่เกาะและบางจังหวะที่มันวืดนะครับ อาการนี้เลยเดี๋ยวจะถอดออกมานะฮะ แก้ไข เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเราเปลี่ยนใหม่เสร็จหรือแก้ไขเสร็จ อาการมันจะหายไหม
สรุปปัญหางานซ่อม อาการสตาร์ทวืดของคาเซ่ฮิตร้อยสิบสอง นี่ฮะ เปลี่ยน ลูกปืน เปลี่ยนลูกปืน one way start ใหม่ เปลี่ยนตัวเดียวจบครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแต่ลูกปืน one way start ตัวเดียวนี้ ก็อย่าลืมตรวจเช็คในส่วนของอุปกรณ์นะฮะที่เป็นเพื่อนกับมันด้วย เช่น ชามคลัตช์ แล้วก็บูช ที่มันติดตั้งอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะระบบสตาร์ท ลูกปืน one way start บูช บูชที่อยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็ชามคลัตช์ที่อยู่ด้านนอก ที่เราใส่เข้าไปสมมุติอันนี้เป็นชามคลัตช์เราใส่เข้าไปปั๊บลูกปืน one way start เข้าไป มันก็จะมีบูชอยู่ตรงกลางเนี่ย ให้เราตรวจเช็คด้วยนะครับ มันทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นการสึกหรอมันก็ต้องมีการสึกหรอร่วมกันด้วย ก่อนที่จะเปลี่ยนแต่ตัวนี้ให้เช็ค ชามคลัตช์แล้วก็บูชตามที่ผมว่าด้วย ถ้าหากมันสึกหรอยังไม่มาก เราก็เปลี่ยนแต่ตัวนี้ก็จบ แต่ถ้าหากทั้งบูชทั้งชามคลัตช์ มันสึกหรอด้วยกันสึกหรอมาก เราก็จะต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนยกนะฮะ เปลี่ยนยกชุดเลยจะจบกว่านะครับ แต่ถ้าหาก ชามคลัตช์แล้วก็บูช มันไม่ได้สึกหรอ หรือมันมีการสึกหรอแต่มันมีการสึกหรอนิดเดียว เราก็สามารถเปลี่ยนแต่ลูกปืน one way start ก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง การแก้ไข เบื้องต้น นะแก้ไขเบื้องต้นสำหรับ ถ้าหากไปหาลูกปืนหาซื้อลูกปืนไม่เจอ ก็ให้ลองนะให้ลองนี่ อยู่ตรงนี้ มันจะมีสปริงอยู่ให้ถอดสปริงออกมา แล้วให้ตัดสปริง ตัดแล้วก็บิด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 สปริงเข้าไป เราตัดออกแล้วก็บิดใหม่เนี่ยเอาสมมุติสปริงเป็นเป็นแบบนี้นี่สมมุติสปริงอันนี้คือสปริงนะฮะ ให้เราตัดสปริงออกหลังจากนั้นเอาสปริงเนี่ย มาต่อเข้าไปใหม่สปริงมันก็จะแคบลงพอสปริงแคบนี่มันก็จะมารัดลูกปืน one way start เข้าไป อ่านี่คือการแก้ไขเฉพาะเหตุนะครับ ในกรณีที่ไม่มีอะไรแก้ไข เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถ้าหาก เราทำแบบนี้แล้วมันหายก็โชคดีไปนะฮะ ถ้าบางคันลูกปืนตัวนี้มันสึกหรอมาก เราตัดสปริงยังไม่หายก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ก็เอามาฝากสำหรับเคสนี้ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีคลิปวิดีโอสำหรับการเปลี่ยนลูกปืน One Way Start เนื่องจากเป็นงานเร่งนะฮะ งาน เร่งระบายงานออก นะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากมีเวลาว่างๆหรืออ่ามีงานไม่เร่งนะครับ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะเป็นงานเร่ง ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับ